สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้เป็น KF's Xtra อย่างเช่นเดิมนะคะ มาเจอหน้ากันบ้างสำหรับท่านใดที่กำลังรอ pick a card Pick a Stone นะคะ กิ่งฟ้าขออนุญาตแจ้งอีกรอบนึงนะคะเพราะบางท่านไม่ได้อ่านโพสต์ที่กิ่งฟ้าลงเอาไว้นะคะ ก็คือ ที่เป็นกองพี่หินที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์กิ่งฟ้าที่กิ่งฟ้าทำมาร่วม เป็นคลิปลักษณะนั้นคือ 6-7 ปีเนาะแต่กิ่งฟ้าทำ YouTube มา 10 ปีอะใช่แต่กองพี่หินที่เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้าเนี่ยจะกลับมาในอนาคตนะคะเพราะว่าตอนนี้กิ่งฟ้าติดภารกิจในการดูดวงส่วนตัวกิ่งฟ้าแยกร่างไม่ได้นะคะแล้วก็ถ้าท่านไหนที่รอดูดวงกับอาจารย์กิ่งฟ้าแล้วกรอกรอบที่แล้วไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวกิ่งฟ้าในอนาคตอาจจะมากลับมาเปิด Google Form ให้ทุกท่านได้กรอกอีกรอบหนึ่งนะคะโดยการที่กิ่งฟ้าเลือกประมาณ 10-15 ท่านต่อเดือนในการดูให้นะคะก็คือ แล้วแต่ความเหมาะสมละกันนะคะเอาเป็นว่าไม่ต้องสอบถามมาหลังไมค์นะคะกิ่งฟ้าเปิดเมื่อไหร่ก็จะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบทันทีอยู่แล้วนะคะโอเคค่ะเรามาเข้าหัวข้อในวันนี้นะคะหัวข้อวันนี้เป็น หัวข้อที่ทำให้หัวใจหลายๆท่านที่เป็นคนโสดอาจจะมีความสุขขึ้นก็ได้นะคะคือแล้วแต่ไพ่จะบอกแล้วกันมีทั้งหมด2กองแต่เลือกเพียงกองเดียวพอไม่ต้องเลือก2กองเลยนะคะกองเดียวพอนะคะแล้วก็เรามาตกลงกันก่อนนะคะ ไพ่ที่กิ่งฟ้าเลือกให้เป็นไพ่ที่ความหมายดีอยู่แล้วแต่ขอให้ทุกท่านเลือกจากศิลปะหรืออาร์ตหน้าไพ่แต่เพียงเท่านั้นนะจ๊ะโอเคนะเราตกลงกันแบบนี้นะคะเรามาเริ่มกองที่1กันเลยดีกว่านะคะ Two of Cups ถ้าคุณชอบศิลปะหน้าไพ่ของกองที่1นี้ให้เลือกกองนี้ได้เลยนะคะ Two of Cups เนาะโอเคกองที่2นะคะเป็นไพ่ The Sun ถ้าชอบ ลักษณะของอาร์ตของไพ่กองนี้ให้เลือกกองที่2ได้เลยนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ทุกท่านนะคะทำใจร่มทำใจเย็นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ เลือกเพียงหนึ่งกองที่รู้สึกว่าโอเคมากที่สุดนะคะ เริ่มค่ะ ถ้าเลือกหนึ่งกองได้แล้วนะคะกิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้ด้านล่างสามารถคลิกดูกองที่คุณเลือกได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่1นะคะเป็นไพ่ Two of Cups นะคะเรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะว่าคนโสดในครึ่งปีหลังนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะคือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยแล้วก็ ถ้าคุณอยากดูแบบ12ราศีอันนั้นแบบจัดเต็มทุกหัวข้อนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ description หลังจากดูคลิปนี้จบก่อนนะคะดวงรายเดือนก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยหรือเข้าไปดูในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าได้เลยนะคะโอเคเรามาเริ่มกัน Decision Embrace Concentration. Six of Wands, Knight of Cups, Queen of Wands, Nine of Wands, Nine of Cups, Justice, Knight of Swords, Five of Pentacles, The Hangman, Three of Cups โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไร อันดับแรกสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นเนี่ย คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ ถ้าในกรณีที่คุณเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามา หรือในกรณีบางคนอาจจะแบบว่า ต้องเรียกว่าสรรหาที่จะต้องคุยนะคะ คือแบบไม่ใช่ว่าแบบอยู่นิ่งๆให้คนรอเข้ามาอย่างเดียวมันไม่ใช่อะค่ะ ไพ่มันขึ้นว่ามันต้องเหมือนต่างฝ่ายต่างเข้าหา หรือว่าเราเองแบบบางคนบอกว่าไม่ค่อยได้ไปไหนเลยต้องเอาตัวเองออกจากบ้านนะคะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้เจอใครก็แบบว่าเป็นเจอผ่านสื่อออนไลน์ก็เป็นสิทธิ์ของคุณ แต่กิ่งฟ้าจะเตือนสติคุณทุกครั้งว่าคนในสื่อออนไลน์ ถ้ามันไม่มี mutual friend เลย คือไม่มี connection กันเลยอะระวังให้ดีๆ เพราะว่าอะไรก็ไม่แน่นอน บางคนอาจจะเป็นหนึ่งกลุ่มที่โชคดี แต่อีกหนึ่งกลุ่มอาจจะเป็นคนที่แบบไม่โอเค แบบเจอคนที่เป็นมิจฉาชีพมิจจี้ ก็ระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะ กิ่งฟ้าเตือนด้วยความปรารถนาดีนะ แล้วเป็นห่วง นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราดูดีแล้วเรา ใช้เวลาในการพูดคุยแล้วโอเค ก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่จะไปต่อ เพราะจริงๆพลังงานมันสามารถเป็นได้ว่ามีคนช่วยเหลือเป็นพ่อสื่อแม่สื่อได้ หรือว่าแอปพลิเคชันเป็นพ่อสื่อแม่สื่อก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าเจอเป็นในลักษณะของว่าคนแนะนำให้รู้จัก หรือเจอจากการที่เข้าสังคมเอาตัวเองออกจากบ้านนะคะ ประมาณนี้นะคะ เหมือนต้องออกไปเจอสู่โลกภายนอกเยอะๆหน่อยอะไรประมาณนี้ หรือการเข้าสังคมเยอะๆอะไรเงี้ยถึงจะดีนะคะ ถึงจะเจอ แล้วไพ่ขึ้นว่าในครึ่งปีหลังมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่อนข้างสูงนะสำหรับกองที่1เพราะไพ่มันขึ้นว่ามันอาจจะมีมากกว่า1 option ที่จะเข้ามาแล้วเราต้องตัดสินใจเราต้องเลือกนะคะ บางท่านมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องความรักไปเลยก็มีนะคะ แต่บางท่านมันอาจจะแปลว่าต้องใช้ระยะเวลานิดนึงในการที่จะพูดคุยกัน คือในไพ่จริงๆสามารถเป็นคนที่เราเคยรู้จักแล้วก็ได้ เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกันมาก่อน หรือเคยคุยกันมาก่อน หรืออาจจะเป็นแบบ เคยเรียนด้วยกันมาก่อน เคยทำงานร่วมกันมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แต่แบบอาจจะอยู่ในสายงาน ที่แบบทีมงานเดียวกันแต่คนละแผนก อันนี้สมมติเฉยๆนะ ก็สามารถเป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วก็เป็นได้นะคะ แต่ไพ่ก็จะขึ้นเป็นลักษณะคำว่าเริ่มจากการที่เป็นเพื่อนก่อน เป็นมิตรภาพกันก่อน แล้วค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆเติบโตกันไป ค่อยๆเติบโตในเรื่องความสัมพันธ์นะที่กิ่งฟ้าหมายถึงอ่ะเนี่ยพอเป็นไปได้นะคะ แต่ไพ่มันขึ้นลักษณะของคำว่าถ้ายิ่งพูดคุยก็มีโอกาสเพิ่มขึ้น แต่ถ้าแบบ มีคนนึงคนนึงแบบพูดเยอะกับอีกคนนึงไม่พูดเลยอย่างเงี้ย อันนี้ยากแหละ หรือว่าเป็นลักษณะของคำว่า คุยบ้างไม่คุยบ้าง on off อะไรเงี้ยอันนั้นก็แบบ น่าจะไม่ใช่ อย่างที่กิ่งฟ้าพูดตั้งแต่ต้นว่าคนละครึ่งทางอันนี้พอเป็นไปได้ถ้าเรากำลังคุยกับคนลักษณะนั้นอยู่ที่แบบว่าเขาก็คุยเราก็คุย ไม่ใช่ว่าเราคุยฝ่ายเดียวหรือเขาคุยฝ่ายเดียวไม่ใช่นะคะกิ่งฟ้ามองว่าเป็นไปได้สูงที่จะเป็นเขาคนนั้นแต่ไพ่ขึ้นระยะเวลาในการดูใจของเขาอะค่ะคือมันต้องมากกว่า1เดือนขึ้นไปนะไม่ใช่ว่าแบบปุบปับเลยไม่ใช่นะคะหรือบางคนอาจจะรู้จักกันมายาวนานอันนั้นแบบอาจจะปุบปับได้อะไรเงี้ยคือไพ่มันคือลักษณะบอกว่ามันเหมือนแบบภายใน9เดือนอะไรเงี้ยบางคนบอกว่าโอ้ต้องคุยนานขนาดนั้นเลยเหรอบางคนอาจจะคุยกันมาอยู่แล้วแต่มันไม่ถึงขั้นต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะแต่ไพ่มันขึ้นลักษณะคำว่าต้องคุยมาหลักเดือนขึ้นไปละกันต้องบอกแบบนี้ละกันนะคะ แล้วก็มาดูเพิ่มเติมที่ไพ่อยากบอกไพ่ขึ้นมั่นคงด้วยในความสัมพันธ์ทางนี้กิ่งฟ้าถึงบอกคนละครึ่งทางและต่างคนต่างต้องคุยสม่ำเสมอเราคุยกับเขาเขาคุยกับเราสม่ำเสมอนะคะหรือว่าอาจจะแปลว่าผ่านการพูดคุยกันเรื่องราวต่างๆที่เราพบเจอในแต่ละวันอะไรเงี้ยกิ่งฟ้าเลยบอกว่าถ้าเริ่มจากความเป็นเพื่อนมันจะมีโอกาสพัฒนาแบบสูงแบบเป็นไปได้สูงมากๆถึงขั้นแบบแต่งงานมั่นหมายแล้วเขาคบกันได้ยืดยาวด้วยนะคะถ้าเริ่มจากความเป็นเพื่อนมันจะมีอารมณ์ของความว่ามิตรภาพแล้วก็มันค่อยๆกลายเป็นความรักแล้วก็มันจะทำให้แบบต่างคนต่างแบบรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเหมือนคนในครอบครัวไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคู่รักที่มีระยะห่างมันไม่ใช่แบบนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบลักษณะของคนที่ มันคุยกันถูกคอหรือว่ามีศีลที่ค่อนข้างเสมอกันในหลายๆเรื่องนะคะแล้วไพ่ขึ้นว่าคนคนนี้จะทำให้เรามีความสุขไม่ใช่ว่าเราคุยกับเขาแล้วทุกข์เหลือเกินเขาเอาแต่ปัญหาเอาแต่ความทุกข์ความเครียดมาปรึกษามาคุยกับเราเยอะเกินไปก็ไม่ใช่มันคือเป็นการแชร์ริ่งละกันแล้วก็คนนี้เป็นคนที่เป็นกำลังใจให้กับเรา อีกหนึ่งคนที่สำคัญในชีวิตเลยนะคะ เนี่ยไพ่ขึ้นความสุขและ infinity ขึ้นมาในความสุขเนี่ย <coughs> ขึ้นมานะคะไพ่ก็เลยขึ้นเป็นลักษณะคำว่าคุยกันได้ยาวนานเนี่ยจริงๆมันขึ้นแบบเหมือน 8-9 เดือนเนาะถ้าบางคนคุยมาก่อนที่จะดูคลิปนี้กิ่งฟ้ามองว่าไปต่อได้ <coughs> แต่ถ้าบางคนบอกว่ามันจะเข้ามาไหมอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ตัวเราเปิดใจหรือเปล่า นะคะถ้าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอันนี้คือดูเพิ่มให้นะถ้าคุณแบบว่ายังไม่ชัดเจนกับเขาคนนั้นคุยกันมานานมากๆอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแบบหลายเดือนแล้วมันจะชัดเจนในอนาคตไหมไพ่ขึ้นว่าก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้ารู้สึกดีรู้สึกแบบว่าผูกพันกับคนนี้รู้สึกว่าคุยแล้วถูกคอกิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นต้องไม่หายจากกันไปนะไม่ใช่ว่าหายกันแบบคุยไปหลักเดือนแล้วกลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งมันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะแล้วไพ่ขึ้นตกหลุมรัก จริงๆอ่ะมันจะมีคนใดคนหนึ่งอ่ะจริงๆเผลอๆอาจจะเป็นแบบฝ่ายหญิงด้วยซ้ำไปไม่ว่าคุณเป็นชายหญิงหรือ LGBTQ คือดูคลิปของกิ่งฟ้าได้หมดเลยนะคะคุณชอบเป็นแบบไหนก็ตามแต่ไพ่ขึ้นว่าคนที่เป็นฝ่ายหญิงนะคะจะค่อนข้างมีโอกาสที่จะตกหลุมรักก่อนหรือว่าอาจจะรู้สึกดีก่อน หรือว่าแสดงออกมากกว่าก็ได้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ค่อยๆ make a move ทีละนิดทีละหน่อยอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะคะแต่ไพ่ขึ้นว่าคุณทั้งสองคนจะมีลางสังหรณ์มีเซนส์ว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ กิ่งฟ้ามองว่าคุณน่ะอาจจะมีประสบการณ์ในระดับหนึ่งก็ได้สำหรับบางท่านที่อาจจะมีประสบการณ์เรื่องความรักมาเยอะแล้วอันนี้จะยิ่งง่าย แต่ถ้าบางคนบอกโสดสนิทไม่มีประสบการณ์เรื่องความรักเลย เริ่มต้นใหม่เลยต่อแตะเลยอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่าต้องเชื่อเซนส์ตัวเองแล้วก็หลักเหตุผลและหลักการกระทำความเป็นจริงการพูดคุยกันนะคะแต่คนที่มีเซนส์มีประสบการณ์อันนี้จะแบบตีความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งได้ง่ายกว่าชัดเจนมากๆแต่ถ้าบางคนอาจจะอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องความรักบางทีบางครั้งอาจจะต้องหาผู้มีประสบการณ์ในเรื่องความรักหรือคนที่เรารู้สึกไว้ใจในการปรึกษาดูได้นะคะเอามาแบบ เขาเรียกว่าเอามาเป็นเหตุผลในการตัดสินใจว่าจะไปต่อคนคนนี้ดีหรือไม่ประมาณนี้นะคะคนคนนี้ที่เราคุยด้วยกิ่งฟ้ามองว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัวหรืออาจจะเป็นคนที่มีความไม่ลืมบุญคุณคนหรือเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความกตัญญูก็ได้หรือเป็นคนที่ค่อนข้างผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่รักมากๆจริงๆมันทำให้เราเผลอๆตกหลุมรักเขาเพราะว่าความที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่มีสภาวะของความว่า ความเป็นผู้นำหรือว่าสามารถดูแลตัวเองได้ถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบดูแลตัวเองได้เป็นผู้ชายก็มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงมากเลยนะคะแล้วเผลอๆเป็นแบบเหมือนเป็นหนึ่งว่าดูแลคนรอบข้างเยอะเหมือนกันหรือต้องควบคุมคนเยอะก็เป็นได้นะคะไพ่ขึ้นเทวดากิ่งฟ้ามองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือคนอื่นจนกระทั่งบางทีเดือดร้อนได้ <laughs> ถ้าเป็นความเป็นคู่รักก็เตือนๆกันหน่อยละกันนะบางทีช่วยเหลือกันไปก็ มันเดือดร้อนเราเองได้แล้วก็คนนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ต้องเรียกว่าไงดีเป็นคนที่มีความเป๊ะในแบบของเขาแล้วกันนะคะอาจจะเป็นคนที่แต่งตัวเนี้ยแต่งตัวดีเป็นคนที่รักสะอาดก็ได้หรือเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป๊ะในแบบฉบับของเขาแล้วกันแต่ละคนมันก็จะเป๊ะไม่เหมือนกัน ขอโทษที่ต้องยกตัวอย่างตัวเองของกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าจะโรคจิตเรื่องความสะอาดและความเป็นระเบียบของสิ่งของต่างๆเนี่ยกิ่งฟ้าก็ต้องเรียงให้เป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องปัดกวาดเช็ดถูแทบทุกวันเลยโรคจิตอันนี้เรียกว่าเข้าขั้นโรคจิตแล้วนะคะทำความสะอาดหนักเลยแต่นั่นแหละค่ะคือเขาอาจจะมีความแบบอะไรบางอย่างที่ obsess หรืออาจจะเป็นแบบว่า มีความเป๊ะในเรื่องเนื้องาน แบบมีความแบบหนักแน่นดูมีเสน่ห์มากๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยความสามารถเขาก็ได้แล้วไพ่ขึ้นชัดเจนทั้งลางสังหรณ์และสัมผัสพิเศษกิ่งฟ้ามองว่าคนนี้เป็นคนที่มีเซนส์เช่นเดียวกันกับคุณต่างคนต่างรู้แหละว่าจริงๆตั้งแต่แอะแรกที่พูดอะรู้ว่าต้องการอะไร <laughs> แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจดจำในวันสำคัญต่างๆได้นะคะค่อนข้างแบบ detail กับความสัมพันธ์ถ้าเขาจริงจังหรือเราจริงจังอะต่างคนต่าง detail มากๆคือจำได้ว่าชอบอะไรชอบอะไรยังไงไม่ชอบสิ่งไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้กันหมดนะคะประมาณนี้นะ แล้วก็ไพ่ขึ้นว่าคนคนนี้เป็นคนที่จริงๆอย่างฟ้ามองขี้อายเหมือนกันนะ อาจจะไม่ค่อยกล้าพูดอาจจะเป็นเราที่ต้องแบบอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือ make a move คือใบตัวเราก็ได้นะคะประมาณนี้ถ้าในกรณีบางคนยังไม่ได้เจอเขาจะเจอเขาในเร็วนี้ไหมไพ่ขึ้นว่าประมาณ ประมาณโดยประมาณอาจจะ 4-5 เดือนโดยประมาณหรือ 4-5 สัปดาห์โดยประมาณนะคะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะถ้าสมมติว่าออกไป เจอสู่โลกภายนอกเยอะๆหรือบางคนอาจจะเจอจากการทำงานหรือว่าเปิดใจถ้าเราแบบอยากมีใครสักคนหนึ่งจริงๆกิ่งฟ้ามันก็มองว่าจะมีเข้ามาแหละในครึ่งปีหลังนี้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆคนที่มันไม่ใช่ขอให้มีเหตุต้องออกไปอย่าลืมพกสติไปด้วยนะการมีความรักต้องรักและเคารพตัวคุณเองให้มากๆด้วยนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนของช่องอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะกองที่2นะคะเป็นไพ่ The Sun นะคะเรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าคนโสดครึ่งปีหลังนะคะถ้าใครอยากดูดวงครึ่งปีหลังเป็นแบบ12ราศีให้จบคลิปนี้ก่อนแล้วค่อยไปกดลิงก์ด้านล่างใต้ description นะคะมีแบบดวงครึ่งปีหลัง12ราศีดวงรายเดือน12ราศีก็มีไปคลิกลิงก์กันได้เลยหรือเข้าไปช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าก็มีคลิปหลากหลายนะคะไปดูได้หลากหลายอย่างได้เลยเนาะโอเคเรามาเริ่มกันเลยคือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะเรามาลุ้นกันนะคนโสดครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงบ้าง Generosity Acceptance อู้มีลุ้นแล้วนะเนี่ยมีลุ้นแล้วนะคะโอ้ Prosperities โอเค The Fool Four of Cups Knight of Wands Seven of Pentacles The Magician Two of Wands Seven of Wands The Hermit Six of Cups Queen of Swords The Tower Page of Pentacles โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไร อันดับแรกนะคะ อย่างที่กิ่งฟ้าพูดเป็นประจำนะสำหรับคนโสดถ้าสมมติคุณไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามามันก็จะเข้ามายากแบบไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบเขาเดินเข้ามาหาเองแต่ถามว่ามันมีแบบเจอแบบโดยบังเอิญเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะคะคือไพ่มันเป็นลักษณะของคำว่าก็ต้องบอกก่อนว่าไพ่กองเนี้ยถ้าถามว่าอยู่นิ่งๆจะเจอไหมก็แล้วแต่ดวงละกัน <laughs> เพราะนี่ทำนายภาพรวมเนาะแต่ไพ่มันขึ้นว่ามีโอกาสที่เขาจะมาของเขาเองหรือว่าอาจจะแปลว่าได้เจอโดยบังเอิญก็ได้แต่มันไม่มีเหตุบังเอิญบนโลกนี้หรอกค่ะบางทีมันอาจจะมีบุญมีกรรมมีวาสนาที่ต้องเจอกันโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะคะ แต่ไพ่อะจะมองอีกมุมนึงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมอบความรักที่ดีให้กับผู้อื่นด้วยเป็นคนที่มีจิตที่ค่อนข้างเมตตาจิตนะคะแต่เขาเองอาจจะเป็นคนที่เหมือนอาจจะมีบาดแผลหรือบอบช้ำจากเรื่องความรักมาเยอะหรือประสบการณ์ในเรื่องความรักเยอะก็ได้เขาอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้แต่อันนี้เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะบางคนอาจจะบอกว่า อยากได้แบบคนที่แบบไม่เคยมีพันธสัมพันธ์มาก่อนอันนี้ก็คือเป็นสิทธิ์ของคุณแล้วแต่คนนะเพราะว่าบางคนน่ะไม่ได้มองว่าที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงมองที่ปัจจุบันแล้วว่าเราเข้าได้กันมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าในกรณีคนที่มีตำหนิบางทีเขาอาจจะมีในเรื่องอดีตหรือว่าอาจจะมีบุตรลูกมาอยู่แล้วหรือว่าอาจจะยังต้องโคกับหรือว่าต้องคุยกับคนเดิมคนเก่าอยู่เงี้ยคือคุณเองต้องเข้าใจด้วยต้องยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ด้วยคือกิ่งฟ้าอยากให้มองหลายๆมุมอันนี้กิ่งฟ้าเข้าใจแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยว่า เราต้องโอเคกับตรงจุดนี้แต่ถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะเป็นชาวต่างชาติคนต่างที่ต่างถิ่นก็ได้หรือว่าเป็นคนต่างแดนหรือเป็นคนไทยที่อยู่กันคนละจังหวัดหรือคนละประเทศเลยแล้วมาคุยกันอะไรเงี้ยได้มาเจอกันคนคนนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งมากทำมาหากินเก่งมากหรือว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตในระดับหนึ่งนะคะหรือว่าอาจจะแบบครอบครัวเขาแบบ มีอยู่แล้วในทุนเดิมอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าที่กิ่งฟ้าพูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราต้องไปเกาะเขาไม่เอานะคะเพราะว่ากิ่งฟ้าบอกเสมออะไรก็ไม่แน่นอนเราเองก็ต้องทำของเราด้วยนะคะแต่กิ่งฟ้าจะบอกเฉยว่าคนนี้จะไม่ทำให้เราเดือดร้อนหรือเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานในเรื่องการทำงานการหาเงินมากๆสุดๆเลยสำหรับคนนี้นะคะแล้วคนคนนี้เป็นแบบที่ยอมรับแก่คนพบเห็นเยอะมากๆหรือว่าเข้าหาคนได้เก่ง หรือเขาแบบอยู่นิ่งๆคือเขาก็ ดูแบบเหมือนดู smart ดูดีอะค่ะมันทำให้คนเมตตาเขาโดยแบบเหมือนเขามีแบบประหนึ่งแบบมีเสน่ห์ในตัวของเขาในแบบฉบับของเขาคนเราไม่จำเป็นต้องสวยต้องหล่อนะการมีเสน่ห์เนี่ย มันทำให้แบบดูทุกอย่างดูดีไปหมดเลยบางคนเสน่ห์จากคำพูดเสน่ห์จากความสามารถเสน่ห์จาก ใบหน้าหน้าตา character อะไรเงี้ยเสน่ห์จากนิสัยเป็นได้หมดเลยฉะนั้นเขาจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นเสน่ห์มากๆที่มันแบบตายแล้วสอนปักอกเราเลยโดนใจเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็คนคนนี้นะคะเป็นคนที่อาจจะต้องทำอาชีพที่อาจจะแบบเกี่ยวโคกับต่างประเทศก็ได้ถ้าเขาไม่เป็นคนต่างชาติเนอะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางหรือเดินทางไกลหรือเป็นคนที่เหมือนแบบชอบ explore the world นะคะแบบอยากรู้เรื่องวัฒนธรรมนู่นนี่นั่นเลยของแบบทั้งต่างจังหวัดต่างประเทศเขาแบบชอบในการเรียนรู้สิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลาคือคนนี้เป็นคนที่แบบ ชอบเรียนรู้เยอะมากๆแล้วก็เป็นคนที่บางทีคนเรามีข้อดีข้อเสียเป็นเรื่องปกติแต่เลือกเยอะในบางเรื่องนะคะในบางเรื่องละกันเป็นคนแบบพี่ เป๊ะในบางเรื่องประมาณนี้นะคะแล้วก็จริงๆคนนี้เป็นคนที่เหมือนคล้ายๆหนอนหนังสือหรือเป็นคนที่มีองค์ความรู้เยอะมากๆฉลาด <laughs> ต้องเรียกว่าฉลาดมาก นะคะแล้วก็ จะบอกหนึ่งอย่างว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบความผูกมัดความผูกมัดหมายถึงว่าอะไรตอนที่มันยังไม่ได้เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราเองเหมือนเป็นหนึ่งต้องปล่อยให้เขาเป็นอิสระแหละหรือถึงเป็นแฟนกันก็ต้องมีสเปซให้เขาต้องบอกแบบนี้นะเพราะว่าเขาเองคนเราทุกคนนะคะมันต้องมีการให้เกียรติกันไม่ใช่ว่าแบบต้องอยู่ติดแงบตลอดเวลาแต่เข้าใจค่ะเวลาสมมติเราตกลงแล้วว่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมันต้องอยู่ด้วยกันตลอดแต่มันก็ไม่ใช่ว่าต้องอยู่ด้วยกันตลอดบางทีต้องออกไปทำงานนู่นนี่นั่นแล้วมีกิจกรรมส่วนตัวอะไรเงี้ยหรือว่าปล่อยให้เขาไปกับเพื่อนบ้างไม่ใช่ว่าแบบให้ติดแงบไม่ไปไหนไม่ได้นะคะคนนี้เขาจะไม่อยู่เลยนะคะคนนี้เราต้องเหมือนยิ่งปล่อยให้เขาเป็นอิสระมากเท่าไหร่แต่ก็ต้องดูด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ดูนะต้องดูนิดนึงแต่กิ่งฟ้ามองว่าเขาเองอาจจะยิ่งแบบให้ใจเราเต็มเหมือนกันนะคะแต่กิ่งฟ้ามองว่าคนนี้เป็นคนที่เขาไม่ลอกลู่ลอกทางหรอกค่ะรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแล้วก็เขาแค่แบบชอบมีสเปซของเขาหรือคนนี้อาจจะเป็นคนที่ คุยได้กับทุกคนแหละแต่จริงๆจะให้คนคนหนึ่งเข้ามาในสเปซส่วนตัวของเขาเขาอาจจะใช้เวลานิดนึงก่อนที่จะแง้มประตูไปนิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็จะมีส่วนของเขาแต่ถ้าเขาสนิทใจหรือว่าไว้ใจเราอะไรเงี้ยโหแง้มเต็มที่เลยให้กับเรานะจ๊ะแล้วก็คนนี้เป็นคนประหนึ่งว่า จริงๆบางคนอาจจะเจอจากเพื่อนแนะนำให้รู้จักก็เป็นได้นะหรือเจอจากการเข้าสังคมหรือเจอจากการท่องเที่ยวก็ได้แล้วคนนี้เป็นคนที่เหมือนแบบอยู่ด้วยแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายสบายใจนะคะจะรู้สึกไม่อึดอัดเวลาอยู่กับเขาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกคนคนนึงที่เราแบบต้องปรับตัวเยอะเกินไปมันคือหนึ่งและสิ่งไม่เสมอกันแล้วหรือรู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะเกินเหตุจนไม่เป็นตัวของตัวเองกิ่งฟ้ามองไม่ใช่คนนี้จะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนนี้ทั้งเราและเขาและกิ่งฟ้ามองว่าจุดๆหนึ่งจะติดกันละกันนะคะมันไม่เชิงตัวติดหรอกค่ะแต่มันเหมือนกับว่าขาดกันไม่ได้ประมาณนั้นนะคะคือติดงอมแงมเลยไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะหรือว่าในช่วงแรกๆก็แบบอยากจะคุยตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นนะคะว่าคนนี้เป็นคนที่อาจจะอันนี้มันเป็นเหมือนนิสัยของเขานะอาจจะชอบกินชอบสรรหาของอร่อยให้ความพิถีพิถันกับการกินแต่บางคนอาจจะแบบเป็นหนึ่งเป็นเชฟเลยแบบชอบทำอาหารอะไรเงี้ยชอบสรรหาของแล้วก็จริงๆบางคนถามว่าเจอผ่านสื่อออนไลน์ได้ไหมก็ได้แต่ต้องดูคนดีๆไม่ใช่ว่าทุกคนในสื่อออนไลน์ไว้ใจได้นะคะหรือเจอจากเพื่อนแนะนำให้รู้จักก็เป็นได้นะคะแต่บางคนอาจจะแบบเป็นคนแดนไกลก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็คนนี้จริงๆแล้วช่วงแรกๆอะค่ะตอนที่มาเจอเราหรือเราเจอเขาต่างคนต่างเก็บซ่อนความรู้สึกไม่กล้าเปิดเผยออกมานะคะแต่เป็นได้ว่าถ้าคุณเริ่มจากความเป็นพี่เป็นน้องนะคะกันไปก่อน ค่อยๆพัฒนากันไปกิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันนะคะคือไพ่มันขึ้นการเกื้อหนุนการเกื้อกูลกันการพอเกื้อหนุนเกื้อกูลกันในเรื่องความรู้สึกต่างๆมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ ไว้ใจคนนี้รู้สึกว่าสบายใจเวลาอยู่กับคนนี้ค่ะคือต้องค่อยๆพัฒนากันไปแล้วจริงๆคุณกับเขาเผลอๆอาจจะเคยอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณอาจจะเคยฝันถึงกันด้วยซ้ำไปโดยที่ไม่รู้ตัวหรือว่าก่อนที่จะเจอคนคนนี้เหมือนประหนึ่งว่าแบบฉันมีเซนส์หรือมีฝันว่าจะต้องได้เจอคนนี้แน่ๆอะไรประมาณนี้นะคะและไพ่ขึ้นว่าเวลาสำคัญคือให้เวลาค่ะคือเวลาพูดคุยกับคนคนนี้ไม่ต้องรีบร้อนนะคะแล้วไพ่ขึ้นพระพรหมขึ้นมาเหมือนประหนึ่งพรหมลิขิตอะค่ะกิ่งฟ้าถึงบอกตั้งแต่ต้นไม่มีเหตุบังเอิญที่ได้เจอกันปล่อยตามธรรมชาติเดี๋ยวมันก็มาของมันเองนะคะในกรณีบางคนมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แบบคุยกันมาก่อนหน้าที่จะดูคลิปของกิ่งฟ้าแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงไม่ชัดเจนคือ ถ้าสมมติคุณกับเขาอะค่ะ คุยกันมาระยะเวลาใหญ่ๆแล้วแล้วก็ ต่างคนต่างไม่ได้หายจากกันไปไหน แล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกันตลอดกิ่งฟ้ามองว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งต้องเอ่ยปากหรือกล้าที่จะเอ่ยปากแต่ถ้ามันไม่ได้เอ่ยปากหรือไม่ได้พูดกันตรงๆกิ่งฟ้ามองว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะมันไม่มีความคืบหน้ามันก็จะไม่ชัดเจนไปเรื่อยๆฉะนั้นมันแปลว่าต้องมีการเอ่ยปาก นะคะแต่จริงๆกองนี้ถ้าใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วเป็นกลุ่ม LGBTQ มีโอกาสที่จะชัดเจนไวกว่าปกติ แต่ไม่ใช่ว่าชายหญิงจะไม่มีโอกาสสมหวังมีโอกาสนะคะ แต่ LGBTQ จะสมหวังมากยิ่งกว่าสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนตั้งแต่ทุนเดิม แต่ถ้าบางคนแบบโสดโสดสนิทอยู่แล้วยังไม่เจอใครเลยจะเจอเมื่อไหร่ ในไพ่ขึ้นประมาณ 3-7 ถ้าเร็วสุดอาจจะเป็น 3-7 สัปดาห์นะคะ หรืออาจจะเป็น3 ประมาณ 3 เดือนโดยประมาณนะคะ ไม่เกิน 7 เดือนเนาะประมาณนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะได้เจออาจเผลอๆอาจจะเจอปีหน้าก็ได้ แต่เนี่ยมาไพ่มันขึ้นว่ามันมีความคลุมเครือว่ามีโอกาสที่จะเจอ บ้างนะคะในปีนี้ แต่มันก็อยู่ที่ ตัวเราเองด้วยว่าได้เจอคนมากน้อยแค่ไหนนะคะ มันอยู่ที่แบบ ดวงของแต่ละคนด้วยหนึ่งส่วนนะคะเอาเป็นว่าคนคนนี้เขามีทั้งบ้านที่อบอุ่น หรือว่าตัวเขาเป็นคนที่มีความอบอุ่น หรือว่าเราอยู่กับเขาแล้วอบอุ่นใจมากๆนะคะ เนี่ยคนนี้เขาเหมือนแบบ เราต้องรู้สึกได้เป็นหนึ่งว่าแบบ เป็นคนรักแล้วก็รู้สึกถึงความเป็นครอบครัวในคนคนนี้แบบเป็นหนึ่ง family man family woman อะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายนี้ใบนี้ขึ้นดีมากไพ่ขึ้นสมหวังมีโอกาสสมหวังกับคนคนที่เรากำลังจะคุยสูงมากๆ คือไพ่อะไม่ได้ขึ้นว่าจะเข้ามา 2-3 คนในเวลาเดียวกันมันเหมือนเข้ามาคนเดียวเลยอะแล้วอาจจะเป็นคนนั้นแหละค่ะ เอาเป็นว่าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วก็ขอให้เจอคนดีๆคนที่มันไม่ใช่ขอให้มีเหตุต้องออกไป อย่าลืมรักและเคารพตัวคุณเองมีสติกับเรื่องความรักให้มากๆนะคะ ก่อนที่จะรักคนอื่นอย่าลืมรักตัวเองก่อนนะ มีความสุขมากๆค่ะขออนุญาตจบคำทำนายเพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ